กลับมาสุขภาพดีกันต่อนะคะในสโมสรสุขภาพค่ะ คุณผู้ชมคงเคยได้ยินชื่อสารปนเปื้อนเหล่านี้นะคะที่มาพร้อมกับอาหารไม่ว่าจะเป็นบอแรกซ์นะคะยาฆ่าแมลงหรือตะกั่วค่ะ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยล้วนเป็นโทษต่อร่างกายแทบทั้งสิ้นค่ะ ที่เอ่ยมานะคะยังไม่หมดค่ะ เดี๋ยวพี่ป้อมนะคะจะมาพูดคุยกันต่อว่าสารปนเปื้อนเหล่านี้มีอะไรบ้างค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมค่ะ
อืมเรามาพูดถึงเรื่องของสารปนเปื้อนกัน พูดถึงสารปนเปื้อนเนี่ยมันมีอยู่ทั่วไปรอบตัวเลย มันมาจากไหนได้บ้างคะพี่ป้อมคะ
สารปนเปื้อนในอาหารเนี่ยนะคะ เราก็อาจจะเริ่มมาจากตัวที่เรามองเห็นก่อน
ค่ะ
อือฮึ
ดิน
เออชัดเจนค่ะ
พวกฝุ่นพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเราได้ผักผลไม้มาเราก็ต้องล้างเอาพวกต่างๆอ่า
ทำความสะอาดอา
ประเภทนี้คือประเภทที่เรามองเห็นอยู่แล้วอืมแล้วก็จัดการมันได้ง่าย
นะคะ ใช่เรามองเห็นอยู่แล้ว ไอ้พวกที่เรามองไม่เห็นได้แก่พวกเชื้อโรคต่างๆเชื้อ
อือฮึ
ค่ะ
จุลินทรีย์นะคะไม่พึงประสงค์ทั้งหลาย
อืม
ทั้งปวงนะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นแบคทีเรียเชื้อราอะไรต่างๆ ที่เราเจอกันบ่อยๆนะคะ
อือฮึ
อีกอันนึงก็จะเป็นพวกสารเคมี
อืมยิ่งไม่รู้
อืม
นะคะ
ใหญ่เลยเนาะอืมค่ะ
ใช่ซึ่งแบบมันซ่อนเร้นอยู่ในนั้นแล้วเราก็มองไม่เห็นนะคะ ในผักผลไม้ในอาหารตากแห้งเนื้อสัตว์สารพัดเลยนะคะ
ค่ะอืม
บางทีด้วยดินเองเนี่ยมันก็ขนพาเอาเชื้อจุลินทรีย์และสารเคมีมาด้วยพร้อมกันเลยอะไรอย่าง
อือฮึ
อืมก็คือจริงๆแล้วถ้า
เงี้ยเนาะ
ถ้ามองในแง่แบ่งอีกประเภทหนึ่งก็คือแบบที่เขาจงใจใส่เข้าไปเลย
อา มี
นะครับคือเพื่อจะถนอมอาหารเพื่อจะให้อายุ
เยอะอาค่ะ
ค่ะ
ยาวนาน เพื่อจะเอาไปหลอกขายอะไรก็ว่าไปอีกแบบหนึ่งคือมันไม่ได้จงใจอะ
อือฮึ
แต่ว่ามันก็มาปนเปื้อนมาเองด้วยธรรม
ทำ อืม
มันปนมาใช
ธรรมชาติด้วยแบบถ้าสมมติ
อืม
่
ว่าที่ปลูกไปอยู่ใกล้กับโรงงานโรงงานปล่อยมามันก็ตกมา
ค่ะ อืม
อืม
อยู่ในดินซึ่งก็เป็นไปได้นะครับผม
ใช่ค่ะ
อือฮึ
โดยเฉพาะเรื่องราวของสารเคมีครับในปัจจุบันเราควรต้องให้ความสำคัญ เพราะล่าสุดเนี่ยมีคุณหมอที่อุ้มผาง
ค่ะ
เขาก็ไปตรวจผมปรากฏว่าเขาก็เจอรายการเราก็นำเสนอไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมนะครับเขาไปเจอตะกั่วใน
อืม อา ค่ะ
ค่ะ
เลือดของเด็กเยอะแบบผิดปกติมากเกินกว่ามาตรฐานเยอะมากเลยทีเดียวเพราะเขาบอกว่าภาชนะหุง
อืม
อือฮึ
ต้มของเขาอะไม่ได้มาตรฐานตรงนี้ก็เป็นส่วน
อือฮึ
ฮะ
สำคัญที่เราต้องใส่ใจใช่ไหมครับ
ใช่ บางทีแบบภาชนะที่เอ่อไม่ถูกสุขลักษณะเนาะไม่เหมาะกับการปรุงอาหารประเภทนั้นๆน่ะ
อืม ค่ะ
นะคะ
อืม
เราก็แล้วเอ่อราคาถูกนะ
อืม
เออไม่เหมาะอ่ะอย่างเช่นเวลาเราจะทำแกงส้ม
ค่ะ
อือฮึ
ต้มยำอะไรอย่างเงี้ยเราเคยพูดกัน
ที่มันมีรส เปรี้ยวใช่ไหม
ใช่เราเคยพูดกันบ่อยๆแล้วว่าไม่ควรใช้หม้ออลูมิเนียม
อา
อื ม
ใช่ไหมคะเพราะสารอลูมิเนียมเนี่ยเวลาเจอกรดปุ๊บเนี่ยมันจะละลายออกมา
อือฮึ ค่ะ
แล้วเราก็ได้กินซดเข้าไปด้วย
อืม
อื
<laughs> สะส
ม
<laughs> อ่า
มไปเอง
เราก็ซดเข้าไป
ใช่ๆ
นอกจากตะกั่วแล้วจริงๆมันยังเจออะไรได้อีกครับ
ด้วยอะไรอย่างเงี้ย พวกอลูมิเนียม พวกสารประหลอดนะคะ
อือฮึ
อือฮึ
พวกเนี้ยที่เราเจอกันที่เป็นสารโลหะหนักนะคะ
ค่ะ
อืม
ส่วนตัวที่เราง่ายๆเลยนะคะ
อะฮะ
ได้ยินกันบ่อยๆ ได้แก่พวกบอแรกนะคะ
ค่ะ
อือฮึ
สารฟอกขาวต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ฟอร์มาลีน
หรือว่า
ฟอร์มาลีนอืม
ฟอร์มาลีน
คือพวกนี้มันจะยังไม่เห็นผลชัดเจนเหมือนว่ามันจะสะสมในร่างกาย
<laughs> ใช
สา
่
อืม
รฟอกขาวก็คือเขาใส่ไปเพื่อให้มันดูขาวดูใสดูน่ารับประทานดู
อา
ใช
สดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
่ที่พี่ป้อมเจอมาล่าสุดนี่ก็คงจะเป็นเรื่องของฟอร์มาลีน
ค่ะ ค่ะ
อือฮึ
อืมยังไงพี่ป้อม
นะคะที่อันนี้เจอกับตัวเลยก็คือ
ค่ะ
มันมักจะมากับพวกอาหารทะเล
อืม
อืม
นะคะเราจะเจอกันบ่อยๆเลยหรือว่าในผักสดนะคะ
ค่ะ
ผักสดผลไม้สดพวกนี้บางทีถ้าเป็นในผักเนี่ยเขาก็จะแบบตั้งแต่เช้ายันเย็นผักก็ไม่กระดิกเลย
อือฮึ
ไม่มีการเหี่ยว <laughs> นะคะ
ค่ะ อืม
ยังสดเสมอนะคะ
อืม
ซื้อตอนเย็นแล้วก็ยังสดอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือจริงๆแล้วก็ผ่านกรรมวิธีคือหมายถึงว่าเขาเอาไปผสมน้ำแล้วก็เอาผักเนี่ยชุบใช่ไหม
อืม
ค่ะไปแช่
ก็คือแบบว่าก็คือเหมือนผ่านน้ำน้ำที่
ให้มันสด อืม
ค่ะ
มีฟอร์มาลีนแล้วก็เอามาวางไว้
อือฮึ
ใช่
อืม
นะคะ
อย่างที่
อืม
หรือว่าใน
พี่ป้อมเจอนี่คือฟอร์มาลินในไหนคะ
ในอาหารทะเลในปูที่แกะแล้วเนี่ย
อาหารทะเลเลย
แล้วไปเจอได้ไป
เออ
นะคะ
รู้รู้ได้ยังไงว่ามันมีเราทดสอบหรือว่าไงครับ
ค่ะ
ไม่ก็คือเราดมกลิ่นนี่เรายังไม่ค่อยไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นะ
ค่ะ
แต่ว่าเวลาเราเอาไปเข้าไมโครเวฟแล้วอ่ะ
ผ่านความร้อนหน่อย
อะฮะ
ใช่นะคะ ที่เขาแกะแล้วเนี่ยผ่านความร้อนปุ๊บเนี่ยเอาออกมาเนี่ยกลิ่นมันจะแสบจมูกเตะจมูกอย่างแรงเลยอ่ะนะคะ
อะฮะ อืม
อ๋อ
ถ้าแบบมันแสบจมูกมากอันนี้ก็คือไม่ควรทานเลยนะคะ
ค่ะ อืมจริง ๆ กลิ่นฟอร์มาลินมันก็ชัดเจนนะ อย่างตามในโรงพยาบาลไง
ใช่ใช่
แต่หมายถึงว่าตอนที่เจอครั้งแรกเนี่ยยังไม่รู้สึกขนาดนั้นใช่ไหม
อ่า ใช่ยังไม่รู้สึกขนาด
เพราะว่ามันไม่ได้ผ่าน
อืม
นั้น
ความร้อนใช่ไหม
อา
อ่าหรือบางที
ไม่แล้วแล้วแล้วกรรมวิธีพวกอย่างนี้เราควรจะต้องทำยังไงครับถ้าถ้าเป็นพวกผักพวกอะไรก็คือต้องล้างให้สะอาดล้างน้ำเปล่านี่พอพอได้ไหม
ล้างน้ำเปล่าไม่พอพวกนี้นะ
อือฮึ
อือฮึ
คะจริงๆพวกนี้เวลามันแช่เข้าไปเนี่ยมันจะแทรกซึมเข้าไปในตัวผักด้วยซึ่ง
อู้แล้วเราจะรู้ได้
ค่ะ
ค่อนข้าง
ยังไงอ่ะถ้า
อ้อ
อันตราย
สมมุติว่า
เราจะไม่รู้หรอกนะคะแต่ว่าวิธีการที่เราจะช่วยได้เนี่ยนะคะก็คือเราอาจจะต้องเลือกดูอะนะคะเอาอาจจะต้องแบบเลือก
ค่ะ อือฮึ
ไอ้ผักที่มันสดมันสวยงาม
มีลงมีรูหน่อย อ่า
อืมอืม
ผิดปกติไป
อ่าใช
อืม
พอยิ่งช่วง่นี้อากาศร้อนถ้าขายตามตลาดนัดอะไรเงี้ยมันจะเจอความร้อนมันต้องเหี่ยว
มันต้องมีเหี่ยว
มันไม่น่าสดขนาด
บ้าง
บ้างนะคะ
นั้นอืม
แต่ถ้ามันยังสดอยู่เนี่ยก็ก็พึงระวังไว้หน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ๆค่ะจริง
อืม
แล้วก็ต้องแช่น้ำล้างผ่านน้ำใช่ไหมคะ
อืม
เอาดินออก เอาล้างผ่านน้ำให้มันสะอาดเอาใบใช่ไหม
อือฮึ
เดี๋ยวนี้มันมีมันมีน้ำยาล้างผักอะพวกนั้นพอช่วยได้ไหม
ล้างตามใบต่างๆ ก็พอช่วยได้พอช่วย
อืม
หรือไม่จริงๆก็ด่างทับทิมเนาะ
ได้นะคะ
ใช่
ได้
ๆ ทั่วไป
เออ
นะคะ ดังทับทิมหรือเกลือ
จริง ๆคือเราต้องส
เกลือ
สกรีนตั้งแต่ที่เราซื้อตอนแรกไง
นะ
ร้านไหนอะไรอย่างงี้ใช่
แหล่งที่ซื้อตั้งแต่
ใช่
ไหมแหล่งที่ซื้อ
แรกใช่
ใช่
แล้วอย่างพวกน้ำมันทอดซ้ำล่ะคะพี่ป้อม อย่างเงี้ยเป็นตัวก่อสารปนเปื้อนอะไรหรือเปล่า?
ใช่ อันเนี้ยพี่ป้อมอยากจะเน้นมากๆเลยบางทีคนจะไปมองแต่สารเคมีต่างๆที่มันเติมลงไป
อา
แต่อันเนี้ยเป็นตัวน้ำมันนะคะที่ใช้ซ้ำไปซ้ำมานี่แหละตัวร้ายเลยตายผ่อนส่งไม่รู้ตัว
ค่ะ อืม
นะคะอย่างเช่นน้ำมันดำๆใช่
อืม
ค่ะ
ไหมคะ หรือว่าทอดกันจนแบบดำข้น หรือว่าร้านไหน
เออ
ตื่นตื่นเช้ามาเดี๋ยวนี้คนไทยก็ปาท่องโก๋
ที่ อะ
ปาท่องโก๋ใช่
อะ
ใช่
อืมอืม
พอมันเป็นของทอดเยอะ
คือถ้าสมมติว่าเราดูว่าร้านไหนเนี่ยทอดแล้วก็คือควันมันขโมงโฉงเฉงขึ้นมาเลยเนี่ยควัน
อาๆ ค่ะ
น่ากลัว
เต็มไปหมดอันนั้นคือใช้น้ำมันผิดประเภทถูกไหมที่เราเคยคุย
อืมใช่
อ๋อ
กันนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราใช้น้ำมันถูกประเภท
จุดเกิดความร้อนของเขา
ค่ะ
ใช่กับไอ้จุดเกิดควันนะคะ
เออ
อืม
คือถ้าสมมติว่าจุดเกิดควันมันต่ำเอาน้ำมันประเภทจุดเกิดควันต่ำมาใช้ในการทอดซึ่งต้องใช้ความร้อนสูงๆมากๆเนี่ยพวกนี้ก็จะอันตรายใช่ไหมพอ
อือฮึ ค่ะ
อืม
มันเกิดควันปุ๊บโครงสร้างของเจ้าตัวน้ำมันเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไป
ค่ะ
เป็นสารก่อมะเร็งได้ง่ายนะคะ
อื
อืม
ม
ซึ่งตรงนี้แหละเป็นตัวที่อันตรายมากๆเลยแล้ว
ค่ะ
อืม
คนคนที่ทำแม่ค้าที่ทำแล้วสูดดม
อาก็ด้วย
ด้วยเหมือนกัน
ควันไปใช่ก็โดนแล้วหนึ่งเด้ง
กันอืม อะฮะ
อ๋อ
คือคนทำนะคะแล้วก็คนทานด้วย
ค่ะ อืม อืม
อ๋อเพราะฉะนั้นจริงๆคือวันนี้เราก็จะบอกว่าทั้งในฐานะผู้บริโภค
นะคะ
ค่ะ
ใช่
อันตรายแล้วนะถ้าคุณไปเลือกใช้น้ำมันไม่ถูกประเภทใช้น้ำมันทอดซ้ำ
อืม ใช่อืมใช่
ค่ะ
ตัวคุณที่ยืนทอดอยู่ก็มีโอกาสเสี่ยงด้วยเหมือนกัน
ใช่
ใช่
คนแรกเลย
คนแรก
คนแรกเลยรับไป
ใช่
อืม
ก่อน
รับไป
อืม
แล้วก็อีกอันนึงนะครับอันนี้เดี๋ยวนี้ต้องระมัดระวังเพิ่มเติมเขา
เต็มๆ
ค่ะ
บอกไปดูอย่างน้ำมันทอดซ้ำมันจะดำ
อืม
เดี๋ยวนี้เขามีไอสารที่ทำให้มันขาวขึ้นแล้วมันก็ใสแต่จริงๆแล้วมันเป็นน้ำมันกลับมาใช้อ่ะอันนั้นก็อันตรายเพราะ
ใช่
อืมๆอันนั้นก็อันตราย
ฉะนั้นต้องเลือกจากร้านนิดนึงหรือไม่ถ้าเป็นไปได้ก็พี่ป้อมบอกหลายครั้งหลีกเลี่ยงของทอด
ใช่ ใช่
ดีด้วยไม่อ้วน
อืม เออจริง <chuckles>
หรือไม่ก็คือถ้าเราอยากทานจริง ๆ อะ เราก็อย่าทานร้านเดิมซ้ำ
ค่ะ
ๆ กัน
อะฮะ
นะคะ
อ๋อ
อืม
ก็คือเวียนไปบ้างร้านนู้นร้านนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
อือหือ
มันก็บางทีร้านนี้มันมี อะ มีสารตกค้างนิดหนึ่ง อะ ฉันรับไว้นิดหนึ่งนะ
<laughs>
<chuckles> เออ
<laughs> ใช่ไหม อา ร้านนี้ไม่มี ร้านนี้น้อย ร้านนี้มาก อะไรอย่างเงี้ย สลับสับเปลี่ยน
เออ
เราต้องเลือกร้าน
หมุนเวียนกันไป
ค่ะ
ด้วยแล้วก็ปกติพี่ป้อมก็จะบอกเหมือนกันว่าเวลาทานอะไรอย่าทานซ้ำ
อา
อืม ๆ
ให้เปลี่ยนเมนู่ไปเรื่อยๆอันนี้ก็เหมือนกันใช่ไหม
ใช ใช่
ใช่แล้วจะ
ใช่ค่ะ
ร้านก็ห้ามซ้ำด้วย
บอกว่าผู้ผลิตเองก็เหมือนกันไง
ใช่
คือบางทีเราก็ต้องได้รับด้วย ควรจะใส่ใจผู้บริโภคด้วย
อืม
ถูกต้อง
ใช่
อืม
ถูกต้อง
ค่ะ
นะ
อือหือ
อย่างเรื่องของวิธีลดความเสี่ยงดีกว่าพี่ป้อม เพราะตอนนี้มันอยู่รอบตัวเราจริง ๆ ไงบางทีมันแทรกมาโดยเราไม่รู้
อือหือ
บางทีเราก็รู้ไม่รู้เออ
มีคนถามมาเยอะเลยใช่ไหมครับคุณพึ่งนะครับอย่างเช่นเรื่อ่งของแบบวันนี้ที่พี่ป้อมอยากจะฝาก
ใช
ค่ะ
พฤติกรรมหลายๆอย่าง
ใช่
ใช่ เป็นพวกพฤติกรรมดีกว่าอืม
ทานไปด้วยอ่านหนังสือพิมพ์ไปด้วย
ง่าย ๆเลย ใช่ อันเนี้ยคือเราจะเจอบ่อย
เออ
บางทีอ่านหนังสือพิมพ์ไป แล้วข้าง ๆ ก็จะมีแบบพวกกล้วยแขกอะไรมัน
อะฮะ
ๆต่าง
เออเออเออ
ๆอะอ่านไปนะมือก็หยิบกล้วยแขกจิ้มไป
แล้วก็เราสัมผัสหนังสือพิมพ์ด้วยอืม
ใช่คือของมัน ๆ ที่มันอยู่ติดมือเราอะใช่ไหมคะ
ค่ะ
พอมันโดนพวกหมึกพิมพ์ต่าง ๆ พวกเนี้ย
อืม
มันจะมีพวกสารตะกั่วอยู่ด้วยอะนะคะ
ค่ะอืม
อ๋อ
แล้วเราก็กินเข้าไปด้วย อย่างเงี้ยหยิบกินเนี่ย
อืม
คุณแม่สอนไว้ว่าห้าม หยิบ
ห้ามใช้มือ
<chuckles>
ห้ามใช้มือ
จริงๆแล้วก็เป็น
หม่อมแม่
หยิบ
กุศโลบายอย่าง
บอกค่ะ
คุณแม่สอนไว้ <chuckles>
หนึ่งนะเพราะว่าทั้งในแง่ของเรื่องของสุขอนามัยที่เมื่อวานเราคุยกันเรื่อง
ใช่
เออ
ของการล้างมือก็จริงๆ
อืม
ค่ะ
แล้วถ้าใช้แบบช้อนส้อมหรืออะไรก็ว่าไปน่าจะดีกว่าครับผม
ช้อนส้อม ให้ชินเลยดีกว่า แล้ว
อีกอันหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ที่ตอนเช้าใส่บาตรไหม?
อา
อือฮึอือฮึ
ใส่บาตรบ้างถ้าตื่นเช้าอืม
ใส่บาตรนะคะ เออ เวลาเราใส่บาตรอะ
ค่ะ
ก็คือบางทีจะใส่ข้าว ใช่ไหม บางคนจะใส่ข้าวลงไปในบาตรพระเลย
อ่าอ่าอ่าจริงๆเป็น
อะฮะ
ถูกไหม
ตามตามธรรมเนียมไทยโบราณ
อาตามธรรมเนียมไทยโบราณแล้วก็เดี๋ยวนี้จะมีกับข้าวถุง
ค่ะ อือฮึ
เราก็เอากับข้าวถุงใส่ลงไปใน ในบาตรด้วย
อะฮะ
ใช่ไหม ถุงข้าว อ ข้างนอกนี่ก็คือไม่คิดเชื้อโรค ไม่คิดสารปนเปื้อนอย่างอื่น แค่ฝุ่นเฟินก็ลงไปในข้าวพระ
อา
พระก็ฉันไป อะไรอย่างเงี้ย นะคะอันนี้คืออีกประเด็นหนึ่งที่แบบเป็นการปนเปื้อนอย่างหนึ่งเหมือนกัน
อืม ค่ะ อืม
แล้วแล้วแบบบางครั้งพระเลือกไม่ได้ด้วย
นะคะ
ใช่
พระเลือกไม่ได้เลือกฉันไม่ได้
เพราะฉะนั้นใน เราเราเลือกให้ท่านได้เราก็
ใช่
อืม
ควรจะเลือกสิ่งที่ดีต่อสุขภาพหน่อยเพราะที่ผ่านมาเนี่ย
ๆอืม
ใช่
เรามีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องราวของพระที่อาพาธด้วยโรคเยอะแยะเลยความดัน
อือฮึ อือฮึ
อืม
โลหิตสูง่
ใช
โรคหัวใจเบาหวานเพราะว่าของที่ถวายไปคือ
อือฮึ
อืม
ทุกคนด้วยความเชื่อคนไทยนะ
ใช่
ถวาย
ต้อง
ใช่
ของดีไว้ก่อน
ถวายอืม
ใช่ค่ะ
ผมปรากฏว่าเป็นยังไงล่ะท้องยิบท้องยอดไปท้อง มันเยอะไปยัง
นะ
ค่ะ
ไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับทั้งสุขภาพตัวเราเองแล้วก็สุขภาพของคน
<chuckles> ค่ะ
อือ
ที่เราจะให้ใกล้ๆตัว
อือฮึ
ใช่
ทั้งหมดเลยนะครับวัน
ค่ะ
ค่ะ
นี้ขอบคุณครับพี่ป้อมครับ
ขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ